นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู Good morning teacher.
Good morning, everyone. How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้มาพร้อมกับพายุกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มากี่ชีวิต one two three four five six มาหกคนนะคะ ก็อันดับแรกปรบมือให้ตัวเองก่อน ยอดมากนะคะในวันที่พายุเข้าฝนฟ้าคะนองแบบนี้นะคะนักเรียนก็มาเรียนตามปกติถือว่านักเรียนเนี่ยมีใจรักในการเรียนหนังสือที่ดีมากนะคะ ก็อยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะลูกนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะฝึกสมาธิก่อนก่อนที่จะเรียนเรียกสตินิดนึงนะคะทุกคนเรียกสตินิดนึงนะคะก่อนจะเข้าเรียนบางคนก็ยังโอ้โหอากาศแบบนี้มันน่านอนจริงเลยน่านอนเข้าหุ่นหนาๆอยู่บ้านใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเรียกสติด้วยกิจกรรม โป้งก้อยมือข้างขวาขึ้นมายกนิ้วโป้งมือข้างซ้ายขึ้นมายกนิ้วก้อยแล้วสลับกันนะสลับกันข้างขวายกเป็นนิ้วก้อยข้างซ้ายยกนิ้วโป้งสลับกันสิบครั้งเอาหนึ่งสองสามสลับหนึ่งสองสามสลับหนึ่งสองสามสลับได้แล้วนะคะแล้วนะคะหนึ่งสองสามสลับผมยังอยู่นะโอ้โหนิ้วนิ้วโป้งชี้แล้วอ่ะโอเคหนึ่งสองสามสลับกดไปไหนถูกหนึ่งสองสามสลับตอนนี้ได้อยู่โอเคถูกต้องเลยเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนะคะโอ้โหมีสายคลิกแรกกระหน่ำโทรมาหาครูทั้งวันเลยนะคะให้ไปสัมภาษณ์อะไรคะบุคคลในชุมชนทั้งผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะผู้ช่วยหรืออบตนะคะหรืออสมนะคะในหมู่บ้านไหนผู้ไหนไปสัมภาษณ์ใครมาบ้าง เมธากรกับพัฒนาพลไปสัมภาษณ์ใครมาคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเหล่าสูงใช่ไหมคะอ่ะกลุ่มของเกียรติยาพรกับ การพิชาสัมภาษณ์ใครคะสัมภาษณ์ ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหก
บ้านกระจายหมู่สิบหกนะคะคุณแม่คุณนุเมืองสองชั้นนะคะกลุ่มนี้คุณอาณัฐวุฒิกับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านอะไรหมู่เก้า
ธนพล ผู้ใหญ่บ้านบ้านกระจายหมู่เก้าชื่อว่าอะไรคะ
นางสาว
อ่าแม่สุนาโทขันใช่ไหมคะลูกอ่าแต่ละคนนะคะก็ได้สัมภาษณ์ทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะอ่าสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านของทางบ้านกระจายแล้วก็บ้านเหล่าสูงนะคะ ให้เลือกปัญหามาใช่ไหมลูกมีปัญหาอะไรบ้างนักเรียนจากการสัมภาษณ์นักเรียนเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ทิ้งขยะไม่ลงหลุม
ทิ้งขยะไม่ลงหลุมมีไม่ลงถังด้วยใช่ไหมคะ
ยาเสพติด
ยามีทิ้งขยะมียาเสพติดมีอะไรอีกบ้างคะ มี
ปัญหาความยากจนค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ
มีความยากจนค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอมีปัญหาอื่นอีกไหมลูก ให้แต่ละคู่เนี่ยเลือกปัญหามาหนึ่งอย่างถูกไหมคะเลือกปัญหามาคนละหนึ่งอย่างนะคะกลุ่มนี้เลือกปัญหาอะไรคะ เลือกเลือกปัญหาขยะใช่ไหมคะเลือกปัญหาขยะในชุมชนกลุ่มนี้เลือก
ยาเสพติด
เลือกยาเสพติดกลุ่มนี้เลือกอะไรคะ
ความยากจน
ปัญหาความยากจนก็คือไม่ซ้ำกันเลยนะทั้ง ทั้งปัญหาขยะยาเสพติดแล้วก็ความยากจนจากนั้นในเอกสาร guideline เนี่ยนักเรียนเอามาไหมคะ guideline ที่ครูแจกให้แต่ละคู่ไปเมื่อวานอ่า guideline เอกสารนี้นะคะเนี่ยเอกสาร guideline ก็จะให้นักเรียนนะคะระบุทั้งชื่อโครงงานโปรเจกต์ที่เราจะทำนะคะแล้วก็จุดประสงค์ก็คือเราต้องการทำเพื่ออะไรคะแก้ไขปัญหาในชุมชนของนักเรียนถูกไหมคะจากนั้นแล้วก็ให้นักเรียนเขียนปัญหาสภาพในชุมชนจากการที่นักเรียนไปสัมภาษณ์เมื่อวานอ่านี่เป็นกลุ่มของการทิชากับ กิริยาพรนะคะก็จะมีทั้งปัญหายาเสพติดนะคะปัญหาเกี่ยวกับอบายมุขนะคะก็จะมีการสูบบุหรี่กินเหล้าการติดการพนันนะคะแล้วก็ปัญหาขยะใช่ไหมคะของกลุ่มมีคำกรแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอต่อครัวเรือนนะคะของกลุ่มธนพลกับณัฐวุฒินะคะจากนั้นนะคะข้อสุดท้ายจากการศึกษาเรื่องการแต่งกลอนสุภาพในชั่วโมงที่หนึ่งตั้งแต่ที่เราเรียนวันจันทร์เลยนะคะกลอนสุภาพนะคะหลังจากที่เรียนได้ไปเจอปัญหาสภาพแวดล้อมหรือสังคมในชุมชนนะคะโดยการนำความรู้เอาความสุภาพเนี่ยมาแต่งเป็นกลอนรณรงค์เพื่อที่เราจะทำโปสเตอร์ต่อไปนะคะกลุ่มนี้แต่งเสร็จหรือยังคะ เหลือเหลือเยอะไหมคะ อ่ายังไม่เสร็จนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานะคะในการแต่งให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวค่อยเอาไปส่งก็ได้นะคะกลุ่มนี้เสร็จนะคะ แต่งเสร็จแล้วใครที่แต่งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ไปส่งที่โต๊ะครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะช่วยนะคะเรียบเรียงคำเดี๋ยวดูตรวจความถูกต้องว่านักเรียนแต่งถูกฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพไหมนะคะกลุ่มนี้เสร็จหรือยังคะ
ไม่เสร็จครับเหลือสุดท้าย
ยัง เหลือบทสุดท้ายนะคะโอเคดีมากนะคะก็คู่ไหนที่ยังไม่เสร็จนะคะให้นักเรียน ช่วยกันแต่งให้เสร็จเลยนะลูกเอาเก้าอี้ย้ายไปหากันได้เลยนะคะช่วยกันแต่งให้เอาใบงานเรื่องฉันทลักษณ์ฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพที่ครูเคยแจกให้เอามาดูด้วยก็ได้นะคะดูว่าตรงไหนสัมผัสกับตรงไหนมีสัมผัสระหว่างบทไหมนะคะแต่งให้ถูกต้องส่วนคู่ไหนที่แต่งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ไปส่งบนโต๊ะครูนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะช่วยตรวจความถูกต้องให้ทีละคู่ อันนี้ลองอ่านให้ครูฟังสิ
ยาเสพติดมีพิษที่ร้ายกาจเหมือนปีศาจเกเรทำลายล้าง ให้สูญเสียตัวตน
อย่าหวั่นไหวเพื่อพ่อแม่ลูกหลานได้อุ่นใจอุ่นใจกับไหวโอเคบ้านปลอดภัยใจกับภัยเพราะห่างไกลยาเสพติด ตรงนี้นะคะยาเสพติดมีพิษที่ร้ายกาจการแต่งก็ถูกต้องนะคะตามฉันทลักษณ์นะคะใช้ได้นะคะไปปรับเรื่องการเขียนคำให้ถูกต้องนะคะอย่างตรงนี้นะคะทำลายล้างแล้วก็ร้ายกาจตัวจางสะกดไปแปลกลอนที่หนูแต่งมาเนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์ภาษาอังกฤษลงในโปสเตอร์ด้วยนะคะโดยน้องโทรศัพท์มาไหมมีอินเทอร์เน็ตนะคะมีนะคะดังนั้นใช้ให้เกิดประโยชน์นักเรียนพิมพ์ใน Google ว่า Google แปลภาษานะคะเคยทำใช่ไหม Google แปลภาษาจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะเป็นภาษาที่นักเรียนอยากจะแปลเช่นภาษาไทยหนูก็พิมพ์กลอนของหนูลงไปเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะก็เลือกภาษาที่หนูอยากจะแปลแปลภาษาไทยเป็นภาษาอะไรเราจะแปลเป็นภาษาอังกฤษหนูก็เลือกฝั่งขวาเป็นภาษาอังกฤษนะคะจากนั้นก็พิมพ์ตามปกติแล้วฝั่งขวาก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเลยจากนั้นให้หนูคัดลอกข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะประโยคเขียนลงด้านล่างนะคะตามโทรศัพท์ที่หนูแปลแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคดีมากนะคะหน้าที่อะไรเนี่ย หลังจากที่นักเรียนแต่ละคู่นะคะได้แต่งกลอนสุภาพรณรงค์แก้ไขปัญหาแต่ละปัญหาของกลุ่มนักเรียนที่เลือกแล้วนะคะจากการที่คุณครูได้ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะก็จะมีนะคะเกี่ยวกับฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพนะคะว่าตรงนี้ตำแหน่งนี้สัมผัสกับตำแหน่งไหนนะคะดังนั้นก็อย่าลืมนะคะให้นักเรียนไปทบทวนทำความเข้าใจด้วยนะคะแต่ส่วนมากที่ส่งมานะคะก็ถือว่าดีมากนะคะถูกต้องนะคะแต่อาจจะติดนิดนึงตรงที่การเลือกใช้คำของนักเรียนนะคะหนึ่งการแต่งกลอนสุภาพจะต้องเป็นคำที่ไงคะสวยงามมีการเลือกสรรคำที่อ่านแล้วเป็นไงคะน่าฟังใช่ไหมคะเป็นคำที่อ่านแล้วรื่นหูนะคะฟังแล้วรื่นหูทุกคนต้องช่วยกันเก็บลงไปใส่ถังเป็นคำที่เข้าใจง่ายนะคะอ่านแล้วไม่งงนะคะและจะต้องคำนึงถึงเนื้อเรื่องที่เราแต่งด้วยเช่นนักเรียนแต่งเกี่ยวกับปัญหาขยะนะคะบทที่หนึ่งก็อาจจะมีการวางแนวคิดว่าบทที่หนึ่งเราจะบอกว่าขยะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีแล้วบทที่สองเราจะบอกว่าเราจะแก้ปัญหาขยะนี้ด้วยวิธีไหนแล้วก็จบนะคะด้วยการเสนอแนวคิดนะคะในการแก้ปัญหานั้นๆเรียบร้อยทุกคนเสร็จแล้วผมให้ เรียนตอนบ่ายนะลูกนะหลังกินข้าวเสร็จในคาบเรียนวิชาเทคโนโลยีนะคะเราจะไปที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะนำกลอนสุภาพที่หนูแต่งแต่ละกลุ่มเนี่ยไปพิมพ์นะคะแล้วก็จัดทำในโปรแกรม Microsoft Office Word นะคะซึ่งการทำโปสเตอร์ครูสอนไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าโปสเตอร์จะต้องเป็นแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ถูกไหมลูกออกแบบแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ซึ่งในโปสเตอร์ลักษณะก็คือหนึ่งจะเป็นข้อความรณรงค์ที่กระทัดรัดเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็มีการใช้รูปภาพที่ดึงดูดความสนใจออกแบบสีสันที่ดึงดูดความสนใจให้คนอ่านมาอ่านโปสเตอร์ที่เราออกแบบนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ องค์ประกอบของโปสเตอร์นักเรียนนำกระดาษขึ้นมาจดเลยค่ะนำกระดาษขึ้นมาจดค่ะจดไว้นะคะ นำกระดาษขึ้นมาจดหนึ่ง จะต้องใช้รูปภาพที่สอดคล้องกับเนื้อหาต้องนะคะให้นักเรียนพิมพ์ชื่อบทร้อยกรองสามสิบหกค่ะและสุดท้ายนะคะให้นักเรียนใช้ความคิดสร้างสรรค์ตกแต่งให้สวยงามแล้วเดี๋ยวจะให้ไป present นะคะนำเสนอหน้าชั้นเรียนหลังจากนั้นนะคะเมื่อเลิกเรียนแล้วนะคะจะให้นักเรียนนำโปสเตอร์ที่นักเรียนทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะปริ้นเอาออกมาให้ก็คือจะพิมพ์ออกมาให้แล้วเราก็จะนำไปติดที่ป้ายประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านกลางหมู่บ้านของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนเริ่มลงมือได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเข้ามาแล้วปุ๊บใช่ไหมลูกหนูก็พิมพ์หัวข้อนะคะตรงนี้แล้วก็ขยายแล้วก็พิมพ์หัวข้อคำว่าอยากพิมพ์มาลูกจากนั้นนะคะก็ทุกคนจะต้องช่วยกัน อ่ะวันนี้ก่อนจะกลับนะคะคุณครูมีคำถามเล็กน้อยนะคะสรุปบทเรียนนะคะคำถามที่หนึ่งนะคะจะถามว่าจากที่นักเรียนได้แต่งกลอนสุภาพอ่าได้แต่งกลอนสุภาพเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในชุมชนหลังจากที่ได้ไปสัมภาษณ์มาคุณครูจะถามว่าการแต่งกลอนสุภาพเนี่ยให้ประโยชน์สามารถให้ประโยชน์ในด้านไหนบ้าง
แต่งเพื่อความไพเราะและได้ข้อคิดค่ะ
แต่งเพื่อบางทีเราแต่งเพื่อได้ความไพเราะนะคะอ่านเพื่อสุนทรียภาพทางด้านภาษานะคะอ่านแล้วเพลิดเพลินอ่านให้ความรู้สึกนะคะหรือบางครั้งก็ยังให้ข้อคิดนะคะให้ประโยชน์กับคนที่อ่านด้วยอ่านดีมาก และหลังจากการที่นักเรียนได้จัดทำโปสเตอร์ทำโครงงานนี้อ่านธนพลฟังก่อนลูกแก้ไขปัญหาในชุมชนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เรา เลือกชื่อเรื่องมาแล้วก็แต่งกลอนแล้วก็ไปสัมภาษณ์จนมาทำโปสเตอร์นะคะ มีกระบวนการมีขั้นตอนยังไงบ้าง
มีจุดประสงค์
ก่อนที่จะมีจุดประสงค์ในการทำนักเรียนจะต้องมีอะไรก่อน
อุปกรณ์
นักเรียนจะต้องมีอะไรก่อนก่อนที่จะตั้งจุดประสงค์ในการทำนักเรียนจะต้องคิดอะไรก่อนคะ
สถานที่ โครงงาน
อ่ะคุณคิดโครงงานก็คือชื่อชื่อเรื่องของโครงงานที่เราจะทำเช่นนักเรียนต้องการจะแก้ไขปัญหาในชุมชนเรื่องขยะอย่างนี้นะคะต้องคิดชื่อเรื่องก่อนจากนั้นค่อยตั้งจุดประสงค์
ประสงค์
ตั้งจุดประสงค์เสร็จแล้วทำไงต่อ
สถานที่
ก็คำนึงว่าเราจะสถานที่ทำที่ไหนบ้างทำโปสเตอร์ที่ไหนเราจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนใช่ไหมคะจากนั้นเราทำไงอีกบ้างลูกกระบวนการ
อุปกรณ์
มีอุปกรณ์ใช่ไหมคะอุปกรณ์ที่เราคิดว่าเอาเราต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้วเราต้องใช้กระดาษแล้วเราต้องไปสัมภาษณ์เราต้องใช้โทรศัพท์ใช้สมุดในการจดบันทึกนะคะหมดหรือยัง
แล้วก็
อ่ามีอุปกรณ์แล้วอะไรคะ
มีผลที่จะได้รับ
มีผลหลังจากการที่จะได้รับอ่าเราทำโครงงานนี้เพื่อแก้ปัญหาอะไรแล้วผลหลังจากที่เราทำผลจะเป็นอย่างไรอันนี้มาเอาปรบมือให้มีการก่อน อ่านักเรียนทำโปสเตอร์นักเรียนใช้โปรแกรมอะไรในการทำโปสเตอร์จำได้ไหม
โปรแกรม Word ครับ
โปรแกรมโปรแกรม Word หรือ Microsoft Office Word นะคะนอกจากที่เราจะพิมพ์เอกสารพิมพ์ตัวหนังสือต่างๆได้นะคะเราก็ยังสามารถออกแบบโปสเตอร์ป้ายประชาสัมพันธ์อย่างสวยงามได้นะคะโดยใช้โปรแกรมนี้นะคะและสุดท้ายนะคะหลังจากที่ได้เรียนรู้แล้วก็แปลกลอนสุภาพเป็นภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนได้จดคำศัพท์ในสมุด vocabulary ของเราแล้วนะคะนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์อะไรบ้างแต่ละคู่ได้เรียนรู้คำศัพท์อะไรบ้างยกมือค่ะ
Money แปลว่าเงินครับ
อะไรนะ
Money แปลว่าเงินทั่ว
money คะ money M O N E Y money แปลว่าเงินอะไรบ้างคะ
Poor แปลว่าจนครับ
poor poor P double O แล้วก็ R poor แปลว่าจนมีไหมคะกลุ่มอื่น
Garbage แปลว่าขยะ
garbage นะคะขยะมีไหมคะ
Drug ยาเสพติด
drug D R U G S drug แปลว่าสิ่งเสพติดแปลว่ายาเสพติดอ่ะดีมากทุกคนเก่งมากคุณครูขอชื่นชมปรบมือเหลือขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายวันนี้คือคุณครูจะพานักเรียนนำโปสเตอร์ที่นักเรียนได้จากทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีเอาให้แล้วก็นำไปติดที่ป้ายแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ตรงร้านค้าศูนย์กลางหมู่บ้านเราตรงกลางหมู่บ้านอาจารย์นะคะเดี๋ยวเราเลิกเรียนก็ไปเจอกันที่นั่นนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ
เรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู